อ้าววันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนน้องแมทกันนะคะ ที่ไปเจอปัญหาทุเรียนเป็นโรคโคนเน่า อ่า ปกติน้องแมทก็ใช้ยาลาทา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขา
แล้วก็ยาท่อตลาดด้วย
เออเออแล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีตัวขนาดนี้
ค่ะ
เพราะพิษเจอทีไรชิปแล้วมันเป็นตัวชนิดหนึ่งที่ที่เรา เราไม่รู้จักมัน
ค่ะ
นะยังไม่รู้จักแล้วระบาดไปเร็วมาก เดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูกันเลยนะคะ เออวันนี้เราเอาแค่นี้พี่จะทำให้จุกหนึ่งแล้วเดี๋ยวที่เหลือน้องแม็กทำเอง
ค่ะ
เนาะเพราะว่ามันเป็นเยอะ
ค่ะ ลอง
เออ เรามาสาธิตให้ดูแค่จุกเดียว นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยเนี่ยมันพุนไปหมดเลย แล้วมันคอมกิ่งด้วยนะเนี่ย
จ้ะ
เนี่ย เราต้องรักษาที่กิ่งด้วยนะ
จ้ะ
เออนี่ เนี่ยต้องเอาเอาเอาให้หมดตรงนี้นะเอาให้หมดเนี่ยให้มันถึงเนื้อไม้ดีเลยนะ
ค่ะ
คือทุเรียนมันใหญ่เปลือกมันหนา เราต้องดูเนี่ยถ้ายังเป็นจุดดำๆแบบเนี้ยคือเขาไม่หมด แต่ว่าวันนี้พี่จะมาสาธิตให้ดูแค่จุกเดียวแต่ที่เหลือเดี๋ยวน้องแม็กทำเองนะ
ค่ะ
เออเนี่ย เนี่ย อ่ะ เรามาสาธิตให้ดูกันนะว่าเราต้องฆ่าตัวนี้ก่อนเราถึงจะทายาลา พี่เคยละยาลาลิตรสองสามพันก็เคยซื้อมาใช้ละแต่มันไม่หาย เพราะว่าช่วงนั้นเราก็นึกว่ามันไม่ได้มีตัวนึกว่ามันท็อปเข้าอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เออแต่มาตอนเนี้ยพิษทดลองที่ไหลทิพย์ละพิษรู้ละว่ามันมีตัวแล้วพี่ก็ได้ไปทดลองที่สวนน้องหนุ่ยแล้วตอนเนี้ยไปไปแทบทุกวันไปทดลองให้ชาวสวน อ่ะนะ
ค่ะ
เรา อ่าพิเจอยามาหนึ่งตัว นะ มันดีมากเลยพอฆ่าแล้วไอ้ตัวพวกนี้ตาย
ค่ะ
เราต้องฆ่าให้ตัวตายก่อนแล้วเดี๋ยวอ่ะเราค่อยมารักษาโรคท็อปเอาทีหลัง
จ้ะ
นะเนี่ยเราเราเราต้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราทำนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเรามาดูกันเลยนะว่าพอหลังจากเราใช้ยาตัวนี้แล้วมันจะมีอะไรออกมามั่งนะ มาฉีดเลย ในรู ตัวเล็กๆอะมันจะเล็กมากเล็กจนเรามองไม่เห็นน่ะมันจะอยู่ที่เปลือก นะเวลาฉีดเราจะฉีดให้เยิ้มแบบนี้ไปเลยนะ
ค่ะ
พี่ยังไม่เคยทำทุเรียนใหญ่ไง ว่าเขาจะ ออกมาแต่เราเห็นแล้วนะนี่รูนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เออรูรูรูเราไม่ต้องไปถากเขาถึงเปลือกอะเราเราแค่เนี้ย
ใช่รู้ ค่ะ
แต่ว่าทุเรียนใหญ่เราต้องใช้เวลาหน่อยฟอตัวเขาจะออกมานะแต่ตรงเกี้ยมันมีบินอยู่ตรงเนี้ยตรงงามเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
ตัวขาวๆเล็กๆนะ
อืม
แต่มันมองโดยตาเปล่าไม่เห็น เดี๋ยวเราเราคอยเขาสักพักนะ
จ้ะ
เออคอยเขาสักพัก แต่ที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเขาก็บินติ๊ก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  นี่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 น้องแมทเห็นไหมขาวขาวอยู่ไหนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดิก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 ออกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะค่ะ จ้ะ ค่ะออกแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าถ้าเราไม่สังเกตเราจะรู้ไหมเนี่ย
จ้ะ จ้ะมันเล็กเล็กมาก
เออ เออเล็กมากเนี่ย
ใช่
เนี่ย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 หุดเข้าไปก็แล้วอะ
อืม
เมื่อกี้ออกมาโผล่มาขาวเลย
ค่ะ
มันต้องใช้แว่นขยาย
<laughs> ต้องใส่แว่นขยาย
<laughs> แต่เห็นแล้วนะตะกี้เห็นแล้วนะ
จ้ะเห็นแล้วค่ะ
เออเออนี่ตัวนี่ตัวเนี่ย
อืมเราเข้าใจว่าเป็นหมอดตัวดำๆเนาะ
เออเออเข้าใจว่าเป็นหมอดำๆแต่ที่นี่มันเป็นตัวขาวๆเล็กๆเออตัวขาวเล็กๆแล้วมันไปเร็วมากเลย
เออตัวขาวก็มี
เมื่อกี้เนี่ยตรงนี้สองตัวนะ
อืม จ้ะ
เล็กๆขาวๆแกมันจะไม่ขาวถึงขนาดนี้นะมันจะออกนัวๆนะ
ใช่
เตียนนี่ตัวอ่อน
เออ
นี่ตัวอ่อน
อ่อนแกออกมาเหอะตายไปหมด
เออ ตะกี้ขำไอ้ตรงที่ทำกับไอ้แม่แต่นะทำนะ
เวลาปุ๋ยใส่หลังหลดไปใส่อยู่
ดิ้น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 
ทุเรียนเขาเปลือกหนากว่าจะพิษเวลามันจะออกมา
นะ ชุดนี้ชุดนี้ไม่อยากจะบอกยี่สิบปีนะคะของเก่านะแต่มันเป็นต้น
เออตรงนี้
ไข่ไข่
กระโดงเจ้เนี่ยยี่สิบปีมาเนี่ย
ตัวอ่อนตัวอ่อน
พิบไปช่วย
ตัวอ่อนตัวอ่อน
โอ้เยอะนี่เป็น
ทำไมพิบทำน่ะโอ้โหไหมทุก
ตัวอ่อน
ฝูงเลย
ถั่วทุกอย่างเลย
ตัวอ่อน
อืม
จะส่งแบบเนี้ยรุ่นแรก
สีขาวๆเนี่ยตัวอ่อน
ขาวๆออกเต็มเลย
แล้วฟันรุ่นแรกเลย
อืม
ใช่ที่นี่ดียางถ้ารุนแรงก็ไม่ไปแพ้ใครนะเพราะอากาศมันดี
โอ้ยนี่เพมาเต็มหมดเนี่ย
อืม
เขาก็เมา
เออถ้าถ้าต้น
มันจะออกก่อนเขาก็ตก
วาย
เออเออ
สมบูรณ์
เต็มไปหมดเลย
เอออุ้ยนะ
ดูโอ้โห
ไม่อยากจะคุยอ่ะ
โอ้ยเต็มไปหมดเลยอะ
เออถ้าต้นสมบูรณ์เนี่ยโอ้ย
น่ากลัว
อ่ะ
พิษน้ำลายไหลเลย
ออกมันเต็มไปหมดเลย
ออกไปเต็มหมดเลยอ่ะ
ฉีดไหม
เนี่ยขาวๆเต็มไป
ขาวหัวจะหลอนด้วย
หัวจะหลอนในวันเลยใช่ไหม
ขาวเออ เออไอ้แมทดู
ได้นี่แหละนี่แหละ
อยู่ฉีดน้ำตาย
โอ้
เลี้ยงไว้
เอา เฮ้ย ขามันขามันขามัน
อ๋อละข้าพันเนี่ย